จะสวยงามมากๆ ดูสาวชุดสีเหลืองเต้น สาวชุดสีเหลืองกำลังตืดๆเลย ก็ 462 คนเด้อท่านผู้ชมเด้อ เจ้าพระยาปรีเชษฐ์เบอร์ 6 นี่ เดินเที่ยวไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เที่ยวไทยได้ทุกวันเนาะ ไม่มีวันเบื่อ เขาเจ้าก็จะมาหลายประเทศมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ มาหลายประเทศจริงๆ มาเที่ยวไทยนี่ ตอนนี้เขยภูไทอยู่ไอคอนสยามเด้อท่านผู้ชมเด้อ ท่าเรือที่ 2 ของไอคอนสยาม ช่วงนี้เวลานี้ก็ 3 ทุ่มเนาะ เขยภูไทมารอเรือดินเนอร์มาเทียบท่าอยู่ไอคอนสยาม มาส่งนักท่องเที่ยวเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่เขยภูไทจะให้เบิ่งตึกสูงสวยๆงามๆก่อน อยู่ไอคอนสยามนี่ เขยภูไทฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ช่วง 3 ทุ่มนี่ก็จะเป็นของเจ้าพระยาปรีเชษฐ์เบอร์ 6 เด้อท่านผู้ชมเด้อ มาเทียบท่าส่งนักท่องเที่ยวอยู่ไอคอนสยามนี่ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็จะมีเรือดินเนอร์ลอยขึ้นไปวัดอรุณเนาะ ขอบสีชมพูสวยงามมากๆ อยู่แม่น้ำเจ้าพระยาของประเทศไทย อยู่ไอคอนสยามนี่ โห เขยภูไทบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆ เรือดินเนอร์เยอะมากๆ ท่านผู้ชม 30 ลำ 40 ลำ เขยภูไทคิดว่าเนาะ ลอยสนั่นหวั่นไหวอยู่ ช่วงเวลาทุ่มหนึ่ง ช่วงเวลาจะเริ่มแต่ 4 โมง เขาก็เริ่มลอยเรือดินเนอร์ จนฮอด 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเด้อท่านผู้ชมเด้อ สมัยริเวอร์ไซด์กำลังลอยเข้ามาท่านผู้ชม แต่ตอนนี้จะเป็นสมัยริเวอร์ไซด์ อุ้ย ขอโทษเด้อครับท่านผู้ชม เจ้าพระยาปรีเชษฐ์เนาะ เจ้าพระยาปรีเชษฐ์เบอร์ 5 เข้ามาก่อน แต่อยู่ท่าที่ 4 เนาะ จะลอยข้าม จะลอยผ่านไปเนาะ ก็นักท่องเที่ยวบ่ตืดปานใดเนาะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวบ่ตืดปานใดเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็เฮ่ๆอยู่ แต่บ่ตืดปานใดเนาะ ก็เต้นแบบออกลีลากันเด้อท่านผู้ชมเด้อ แต่ตอนนี้ก็เจ้าพระยาปีเศษเบอร์ 6กำลังลอยเข้ามาแล้วเนาะ มาท่าที่ 2ของไอคอนสยามที่เขยไทยยืนอยู่นี่เนาะ มาเทียบท่าตรงนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ว่านักท่องเที่ยวจะตื๊ดไหมวันนี้เนาะ ก็เลี้ยวไปไกลๆก็จะเห็นสาวสาวตื๊ดกันอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวเขยไทยจะให้ดูไปก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ มาดูสาวสาวตื๊ดก่อนเนาะ เย่เย่เย่ เจ้าพระยาปิดเศษเบอร์ 6เด้อท่านผู้ชมเด้อ จะสวยงามมากๆ ตื๊ดไหมครับ ตื๊ดไหมครับ ตื๊ดก็ตื๊ดเลยครับ ผมรอดูอยู่ครับ อยู่ข้างล่างก็ตื๊ดกันอยู่ท่านผู้ชมเห็นบ่ อยู่ข้างล่างก็ตื๊ดตื๊ดอยู่ โอ้โห ข้างล่างยิ่งตื๊ดเก่งเลย โอ้ อยู่ในตู้กระจกนะ ตื๊ดตื๊ดอยู่ สาวชุดสีเหลืองกำลังตื๊ดตื๊ดเลย เพลงจบแล้ว โอ้โห ตบมือรัวๆ โอ้โห ตื๊ดไหมครับ
Have a good night. Bye bye.
บายบาย ตอนนี้ขึ้นมาแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ ทางนี้ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชม ฝรั่งต่างชาติขึ้นมาแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ ก็ 462 คนเด้อท่านผู้ชมเด้อ เจ้าพระยาปิดเศษเบอร์ 6 นี่ เดี๋ยวเขยภูไทจะพาไปเบิ่งใกล้ๆเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศยามค่ำคืนเที่ยวไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เที่ยวไทยได้ทุกวันเนาะ ไม่มีวันเบื่อ เขาเจ้าก็จะมาหลายประเทศมากๆเด้อท่านผู้ชมเด้อ มาหลายประเทศจริงๆ มาเที่ยวไทยนี่ ถ้าประเทศลาวนี่มีเรือดินเนอร์ มีนักท่องเที่ยวเยอะไปสิ โอ้โห น่าจะได้เงินเยอะมากๆ เหมือนกับไทยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ดูฝรั่งต่างชาติเดินขึ้นมาเนี่ย เที่ยวไทยแล้วหรือไปเที่ยว ลาวด้วยนะครับ ถ้าประเทศลาวมีตึกสูงสวยๆ ตามร่องแม่น้ำคองเนี่ย แม่น้ำโขงเนี่ย มีเรือดินเนอร์เนี่ยน่าจะสวยงามมากๆ เลยท่านผู้ชม โอ้โห โอ้โห เขาเจ้าขึ้นมาแบบนี้เลยเด้อท่านผู้ชมเด้อ จะเป็นชาวญี่ปุ่นเนาะ ชาวญี่ปุ่นใส่ชุดช้าง ใส่ชุดช้างนี่ชาวญี่ปุ่นแน่นอน เนาะ เขยภูไทมาที่เก่าเดิมๆ ก็อย่าเบื่อเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าไปหม่องอื่นก็บ่มีเงิน บ่มีทุน บ่มีกำไรเนาะ ถ่ายที่อื่นก็กลัว กลัวถ่ายหน้าคนอื่น เดี๋ยวกฎหมายไทยจะเล่นงานเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตรงไอคอนสยามนี่เขยภูไทคิดว่าน่าจะอนุญาตให้ถ่ายได้เนาะ ก็หลายคนมาถ่ายกันเด้อท่านผู้ชม นี่เขาเจ้าก็มาถ่ายรูปกันอยู่นี่เนาะ ฝรั่งต่างชาติเด้อท่านผู้ชมเด้อ เจ้าก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ เนาะ ทยอยขึ้นมาเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี่เขาเจ้าก็ถ่ายรูปกัน ฮาเล่ ฮาเล่ เด้อท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็มาแอบถ่ายด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ถ่ายหน้าคนอื่น ท่านผู้ชมคอมเมนต์บอกว่าระวังถ่ายหน้าคนอื่นนะครับ ก็รู้ครับ กฎหมายไทย แต่เขยภูไทมาทำคอนเทนต์เนาะ ต้องขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้โห ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยว ขึ้นมาหมดแล้วเนาะ ก็เหลือบ่หลายปานใดเด้อท่านผู้ชมเด้อ เหลือบ่หลายปานใดนะ เขยภูไทฝากกดไลค์กด โอ้ย เดี๋ยวๆๆ เบิ่งก่อน ชาวจีนแน่ๆ คนจีนนะ หรือว่าญี่ปุ่นเนาะ ใส่ชุดช้างเนาะ หรือว่าจะเป็นเกาหลีใต้ เกาหลีเหนือ แต่น่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นแน่นอนท่านผู้ชม เขยภูไทฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์ติชมได้เนาะ คลิปนี้เขยภูไทจะขอลาจบส่ำนี้ก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ